อาชีพเกี่ยวกับการทำเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นทำนาทำไร่ทำสวนอะไรพวกนี้เช่นเป็นครอบครัวใหญ่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าเขาจะเรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นไปนี่คือเป็นวัฒนธรรมที่ยึดเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆในสังคมไทยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องความบันเทิงเอาเรื่องการบูชายัญในศาสนาอื่นถามว่าในสังคมไทยมีไหม นักเรียนทุกคนครับวันนี้เจอกับครูหนานอีกแล้วนะครับเอาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องลักษณะของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยมาจากหลายแหล่งที่แตกต่างกัน และเกิดการหล่อหลอมกันขึ้นจนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ด้วยจะกล่าวถึงลักษณะของวัฒนธรรมไทยมีอยู่หกข้อดังนี้นะครับหนึ่ง เป็นวัฒนธรรมที่เป็นแบบเกษตรกรรม ก็คือชีวิตของคนไทยเนี่ย เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับคนส่วนใหญ่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีอาชีพเกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นทำนาทำไร่ทำสวนอะไรพวกนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับการทำเกษตรเกี่ยวข้องกับน้ำเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดวัฒนธรรม ขึ้นนะครับเช่น วัฒนธรรมการลงแขกเกี่ยวข้าว วัฒนธรรมการทำขวัญข้าวนะครับนี่คือลักษณะข้อที่หนึ่งของวัฒนธรรมไทยคือเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนะครับ อ่ะมาดูข้อที่สองข้อที่สองนะครับวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่ยึด การถือยึดถือการกุศลเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะทำบุญนะครับในเทศกาลต่างๆเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเพราะฉะนั้นสังคมไทยจึงเป็นสังคมที่ยึดถือการบำเพ็ญกุศลนะครับมันจึงเกิดประเพณีตามหลังขึ้นมาเช่นประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ประเพณีการทำบุญวันเกิดเป็นต้นนะครับนี่เห็นไหมครับว่า เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือเรื่องของกุศลเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบทำบุญนี่คือข้อที่สองของลักษณะของวัฒนธรรมไทยต่อไปมาดูข้อที่สามนะครับสำหรับ ลักษณะของวัฒนธรรมไทยข้อที่สามคือเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือเครือญาตินะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า สังคมไทยเนี่ยนะครับเป็นสังคมที่ยึดถือเครือญาติเป็นส่วนใหญ่นักเรียนจะเห็นลักษณะการอยู่ของครอบครัวเช่นเป็นครอบครัวใหญ่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาอยู่ใน เรียกว่าเขตบริเวณบ้านเดียวกันบ้านติดติดกันนะครับเพราะฉะนั้นสังคมไทยข้อนี้คือยึดระบบการเป็นเครือญาติกันนะครับนี่คือลักษณะของวัฒนธรรมไทยในข้อที่สามในการยึดระบบเครือญาติเนี่ยสังคมไทยยังถืออีกอย่างหนึ่งคือ ยึดถือความอาวุโส นะครับคนที่มีอายุแก่กว่าย่อมมีประสบการณ์มากกว่า คนที่มีอายุน้อยกว่าจะต้อง นับถือหรือให้ความเคารพผู้ที่มีอายุแก่กว่านี่คือลักษณะของสังคมไทยยึดถืออาวุโสหรือว่ายึดถือเครือญาตินะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้เห็นจะได้ยินคำคำหนึ่งที่เขาบอกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเห็นไหมครับ วัฒนธรรมไทยนะครับคงจะมีแต่วัฒนธรรมไทยนี่แหละที่คิดแบบนี้นะครับวัฒนธรรมอื่นเขาคงไม่คิดแต่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับวัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมมันแตกต่างกันเราจะไปว่าไม่ได้ว่าวัฒนธรรมโน้นดีวัฒนธรรมนี้ไม่ดีนะครับก็คือมันเป็นวันวัฒนธรรมของ ชุมชนหรือว่าของกลุ่มชนนั้นไปมาดูในข้อที่สี่เรื่องของลักษณะวัฒนธรรมไทยนะครับข้อที่สี่เขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือพิธีกรรม นะครับก็คือสังคมไทยเนี่ยเวลาทำพิธีกรรมเนี่ยเขาจะเรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นไปนี่คือเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือพิธีกรรมนะครับครูยกตัวอย่างง่ายๆงานแต่งงาน งานแต่งงานในวัฒนธรรมไทยก็จะมีลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเช่นหนึ่งต้องแห่ขันหมากก่อนนะแห่ขันหมากมาถึงบ้านเจ้าสาวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการประกอบพิธีรดน้ำสังจากรดน้ำสังแล้วก็ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอเรียบร้อยแล้วก็จะมีการฉลองมงคลสมรสนะครับแล้วในงานต่างๆเนี่ยสังคมไทยจะต้องเชิญคนเชิญแขกมาให้เยอะๆเพื่อเป็นหน้าเป็นตาของ ผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนี่คือ ลักษณะของวัฒนธรรมไทยในข้อที่สี่นะครับเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือพิธีกรรมไปมาดู ลักษณะของวัฒนธรรมไทยข้อที่ห้านะครับ เขาบอกว่าวัฒนธรรมไทยข้อที่ห้าเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่นิยมความสนุกสนาน นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆในสังคมไทยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องความบันเทิงนะครับ ฟ้อนรำเต้นนะครับร้องรำทำเพลงพวกนี้นี่คือสังคมไทยคือรักความสนุกสนานนะครับจนมีคำกล่าวว่างานไหนๆพี่ไทยก็เมา เห็นไหมครับคนไทยเนี่ยฉลองกับเขาไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนคริสต์มาสวาเลนไทน์ birthday New Year คนไทยจัดทุกงานนะครับเห็นไหมครับคนไทยเนี่ยรักสนุกสนานนักเรียนจะเห็นงานขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมีดนตรี นะครับงาน ทำบุญอะไรวันเกิด ต้องมีเสียงเพลงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสังคมไทยในข้อห้าเนี่ยเป็นสังคมนี่นิยมเรื่องความสนุกสนานบันเทิงด้วยด้วยจิตใจด้วยนิ ลักษณะนิสัยของคนไทยด้วยนะครับเป็นคนร่าเริงยิ้มง่ายรักสนุกสนานเพราะฉะนั้นจึงจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสกับชีวิตมากเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบกับประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศนะครับที่เขาจริงจังกับชีวิตมากแต่สังคมไทยเนี่ยในข้อนี้กล่าวว่าเป็นสังคมที่นิยมความบันเทิงนะครับอะไรก็ได้ขอให้ได้เฮฮาไว้ก่อน เกิดเรื่องเกิดราวอะไรไม่ได้เอาให้มันผ่านไปก่อนนะครับสนุกสนานไปก่อนเรื่องอื่นว่าทีหลังนี่คือสังคมไทยในข้อที่ห้ารักความบันเทิงรักความสนุกสนานต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่หกนะครับสังคมไทยเป็นสังคมที่หลากหลาย หมายถึงสังคมไทยเนี่ยรับวัฒนธรรมนะครับรับวัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมเข้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับในอดีตสังคมไทยรับวัฒนธรรมมาจากศาสนาพราหมณ์ แล้วก็สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าเช่น พิธีแรกนาขวัญในวันพืชมงคล หรือว่าการตั้งศาลพระภูมิพวกนี้ถือว่า สังคมไทยเนี่ยรับวัฒนธรรมมาจากศาสนาพราหมณ์นะครับพวกนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนาพุทธเลยนะครับแต่สังคมไทยก็รับวัฒนธรรมของศาสนาพราหมณ์เข้ามาผสมผสานหรือแม้แต่คนล้านนาเรานะครับก็ยังรับ วัฒนธรรมของ ศาสนาพราหมณ์ มานะครับครูยกตัวอย่างเช่นเอาเรื่องการบูชายัญในศาสนาอื่นถามว่าในสังคมไทยมีไหม เรามองเผินๆอาจจะไม่มีแต่นักเรียนดูเรื่องเอาการบูชาการเลี้ยงหัวหมู การเลี้ยงผีด้วยหัวหมูการบูชาเจ้าที่ด้วยหัวหมู การบูชาเจ้าที่ด้วยไก่ นะครับการเลี้ยงผีด้วยไก่เห็นไหมครับนี่คือรับอิทธิพลมาจากลัทธิการบูชายัญ นะมันเป็นสิ่งที่ติดตามมาจากศาสนาพราหมณ์แล้วก็เข้ามาผสมผสานกับพุทธนี่คือสังคมไทยที่ผสมผสานนะครับนี่ก็เป็นการบูชายัญย่อมๆนั่นเองก็คือเอาชีวิตเขามาบูชา นะครับเอาหัวหมูมาบูชาเอาไก่มาบูชาพวกนี้ถือว่าเป็นรับอิทธิพลของการบูชายัญในศาสนาอื่นมานะครับนี่คือ สังคมไทยรับเอาวัฒนธรรมเหล่านี้มานะ อ่ะ เพราะฉะนั้นยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ วัฒนธรรมอีกอย่างที่สังคมไทยรับมาก็คือวัฒนธรรมต่างชาติ สังคมไทยรับมามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีการแต่งกาย ด้านอาหารพวกนี้สังคมไทยรับเอาวัฒนธรรมของตะวันตกมา พิซซ่ามันไม่ใช่ของไทย นะครับพวกนี้คือวัฒนธรรมด้านอาหารการแต่งกายการใส่สูทผูกไท นักเรียนจะเห็นเนี่ยปัจจุบันใครมีหน้ามีตาหน่อยก็ใส่สูทผูกไทเนี่ยเห็นไหมครับวัฒนธรรมต่างชาติที่คนไทยรับมานะครับเพราะฉะนั้น เมื่อรับวัฒนธรรมมาแล้วนะครับก็ต้องเอามาปรับปรุงใช้ให้เข้ากับสังคมไทยด้วยนี่คือข้อที่หกเกี่ยวกับลักษณะของวัฒนธรรมไทยครับสรุปแล้วนะครับก็นักเรียนจะเห็นได้ว่าลักษณะของสังคมไทยที่ครูได้กล่าวมาทั้งหกข้อเนี่ยนะครับก็เป็นวัฒนธรรมที่มีหลายๆอย่างเข้ามาประกอบจนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเรามาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นักเรียนต้องเรียนรู้แล้ววันข้างหน้านักเรียนก็ต้องนำไปถ่ายทอดต่อนะครับสังคมไทยเรารับวัฒนธรรมอื่นมาเราก็ต้องมาปรับใช้ให้เข้ากับ วัฒนธรรม นิสัยของคนไทยด้วยว่ารับได้ไหมไม่ใช่ รับวัฒนธรรมต่างชาติมา จากยุโรปรับมาก็เอามาใช้ในสังคมไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยบางทีนะครับสังคมไทยก็รับไม่ได้นะครับครูยกตัวอย่างที่สังคมไทยยังไม่ค่อยรับนะครับก็เช่นนะครับเจอหน้าการสวมกอดหอมแก้มพวกนี้นะครับบางทีมันยังหลงเหลือความเป็นวัฒนธรรมที่ดั้งเดิมอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเรารับวัฒนธรรมอะไรเข้ามาแล้วนักเรียนต้องดูด้วยว่าสังคมนั้นน่ะรับสิ่งที่เราจะกระทำได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนรับรู้แล้วนักเรียนก็ต้องเอาไปประยุกต์ใช้นะครับอย่ารับของเขามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่นะครับเรารับมาแล้วเราต้องเอามาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสังคมดั้งเดิมของคนไทยนะครับให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานก็คุยเรื่องของลักษณะวัฒนธรรมไทยนะครับให้นักเรียนได้ฟังหวังว่านักเรียนคงเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับขอให้ตั้งใจเรียนนะครับสู้ๆนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ